สวัสดีอา วะ กะ อี อิโอ อีอาอุมกออา โอปะ อาอูอิปี ไอ อาเฮีย เฮีย
แผนผัง
เออา วา
คิด
อี
สรุป
อู วาอู อี
เกี่ยว
เอียว อา
กับ
อับ ตา
ศาสนา
อา
สนา
อาอาเอะ ปะ
พระ
ปะ
คัมภีร์
อาอี อา อา อีอา
ศึกษา
อีอา
ใบ
ไป ขวา
ความ
ขวาอู
ศา
อาอา
สนา
อาอา
พุทธ
อุ ปี
คัมภีร์
อาปี อีอา
สำคัญ
อาอา อี ปา
ไตร
ไป
ปิฎก
บิอุ อี
ซึ่ง
อี
บรรจุ
บะอุ
คำสอน
ยาปอ
ของ
ปอปา
ศาสดา
อาปาอา
ศา
อา
สดา
อา
สมเด็จ
อุปิ
พระ
ปะ
สัมมา
ตะปะ
สัม
อะ
พุท
อุ
ธเจ้า
ตะกา
ถือว่า
อีวะเบ
คัมภีร์
อาปี
สูงสุด
อุอุ ไอปา
พุท
อุ
ธ
อะ
ศา
อา
สนา
อา
แบ่ง
เบอเบ อา อี
ปิฎก
อีอุ
คือ
อีอูปะ
วินัย
อีไอ
ปิฎก
ไออุ อปะ
สุตตัน
อุ อะ
ตะ
ตะ
ปิฎก
บิอุ อา
พระ
ปะ
อภิ
จะปี
ธรรม
อับ
ปิฎก
บิอุ ตา
ศาสนา
ตาอา
คริสต์
อิ บีอา
คัมภีร์
อาปี อี
สำคัญ
ยาปาอี
คัมภีร์
ยาปี
ไบเบิล
บะอี
แปลว่า
เบวะ
หนังสือ
ยาอื อี
เรียก
อีโอ
ย่อว่า
โอวะ
คัมภีร์
ยาปี โอเอีย
เรื่องราว
อา
เกี่ยวกับ
เอียอัม
พระเจ้า
ปะอา
มนุษย์
เปตุ
ความบาป
วะปา
และ
เอะ
แผนการ
เอะปา
ของ
โอ
พระ
บา
เจ้า
อา เบอาอี อีอา
บัน
บะ
ทึก
อี
หลัก
อะกับ
สอน
อา
ของศา
อา
สนา
อา
สนา
อาอา
คริสต์
อิ อา
ศา สนา
อาอา
อิ
อิ
สลาม
อาอา บี
คัมภีร์
อาปี
ที่สำคัญ
ตับปาอี
อัน
อา
กุ
อื
ระ
อะ
อาน
อา
แปลว่า
เบวา
บทอ่าน
อุอา
บทท่อง
อุโอ
มีหลัก
บีโอ
คำสอน
อะปอ
สำคัญ
อะปา
ของ
อา
ศา
อา
สนา
อาอา
อิ
อิ
สลาม
อาอา
ชาว
อา
มุ
อุ
สลิม
อีอี
สลิม
ตะอิ
จะต้อง
โอ
จะต้อง
ตะโอ
ปฏิ
เบบี
บัติ
มะ
พิธี
เบอี
กรรม
อา
ทาง
อา
ศา
อา
สนา
อาอา
ด้วยกาย
วะอา
วาจา
วะอา
และ
เอไอ อาปูอา